ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคจากคนที่อายุน้อยกว่า
อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์ อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์แอนค่ะ 5 ราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 มาดูกันนะคะว่ามีราศีอะไรบ้าง
ครับผม
ไปลุ้นกันเลยค่ะ
ครับ
เริ่มต้นที่ราศีแรกนะคะยินดีกับชาวราศีตุลด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม
ชาวราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์มีโชคจากคนรักร่วมกับคนรัก
อืม
ใบเสร็จและเงินธนบัตร เพราะฉะนั้นวันที่ 16 พฤศจิกายนงวดนี้ ชาวราศีตุลถ้าคนรักซื้อเลขอะไรหรือคนรักบอกว่าวันนี้ไปทำอันนี้มาได้เลขนี้มา
อืม ครับ
ก็เอาเลขนี้ไปเสี่ยงโชคได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชค มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากใบเสร็จเงินธนบัตร ถ้าเจอเงินขวัญถุงในกระเป๋า หรือว่าเจอเงินหล่นแบบนี้ หรือหยิบเลขนี้แล้วรู้สึกว่าเลขท้ายของธนบัตรเนี่ยโดนตาโดนใจ นำเลขนี้ไปเป็นเลขให้โชคได้เลยค่ะ
กรณีใบเสร็จ ถ้ามันโดดโดดเด่นเด่นลงมาแล้วถ้าเห็นแบบเด่นเด่นมาแล้วสะดุดสะดุดเนี่ยนั่นน่ะ ปักธงไว้เลยว่า มีโอกาสแหละ อย่างแบงค์ขวัญถุงหรือว่าธนบัตรที่อยู่ในกระเป๋าต่างๆเสี่ยงหรือว่าสุ่ม ดึงมาสักใบหนึ่งหรือ ที่ระลึกต่างๆของที่ระลึกธนบัตรที่ระลึกต่างๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นธนบัตรที่ใช้งานอย่างเดียวแบงค์ขวัญถุงแบงค์สะสมหรือว่าแบงค์ที่เกี่ยวกับ ตัวเลขต่างๆเราสามารถดึงมาใช้ได้หมดเลยนะฮะสำหรับชาวราศีตุล
ลองนำเลขนี้ไปเป็นเลขให้โชคดูนะคะ
ครับ
ไปต่อราศีที่2ค่ะ ได้แก่ชาวราศีมิถุนจ้า
ครับผม
ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเกณฑ์มีโชคจากการเดินทางเลขเดิมที่เคย
อืมครับ ตามเคยซื้อเคยตามนะ
ซื้อละกัน และเพื่อนที่อายุน้อยกว่าค่ะ
ครับ การเดินทางก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับการเดินทางชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภได้หมดซึ่งโชคลาภไม่ได้เจาะจงว่าเป็นการเสี่ยงโชคหรือการได้รับโชคลาภเป็นเงินเป็นทองอย่างเดียวเป็นสิ่งของเป็นตัวบุคคลเป็นเรื่องราวเป็นข่าวดีได้หมดเหมือนกันส่วนกรณีเลขเดิมหรือเลขที่เคยตามมาก็ส่วนใหญ่ชาวราศีมิถุนอ่ะจะตามเลขใกล้ตัว นั่นก็หมายความว่าเลขที่อยู่ใกล้ตัวนั่นนะชัดเจน นะครับส่วนเพื่อนอายุน้อยเน้นนะครับว่าเพื่อนอายุน้อย
อย่างเช่น พี่หมื่นราศีมิถุนมีเพื่อนแอนเป็นเพื่อนที่อายุน้อยกว่า
อืม ครับ อืม ครับโอเคนะฮะชาวราศีมิถุนก็จะประมาณนั้นนะฮะ
ราศีที่3ที่จะมีโชคค่ะ
ครับ
ได้แก่ชาวราศีกุมค่ะ
ครับ
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากการเดินทางนะคะ
ครับ
เลขที่เกี่ยวกับเพื่อน
อืม
หรือเลขที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยค่ะและสุดท้ายคนรักคนคุยของชาวราศีกุมเนี่ยจะให้โชค
ครับ อืมอืม ครับ กรณีของการเดินทางของชาวราศีกุมต้องเน้นว่า เป็นการเดินทางของชาวราศีกุมเองเท่านั้น ชาวราศีกุมเดินทางแล้วมีโชคเดินทางแล้วไปได้โชคนะครับส่วนกรณีของ เพื่อน กับคนป่วยสองอันนี้สามารถเอามาแมทกัน เพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคจากเพื่อนที่ป่วยอันนี้ชัด
อ๋อกรณีว่าเพื่อนไปโรงพยาบาลแล้วนอนเตียงหมายเลขนี้
อ่า อืม ครับ ใช่หรือเพื่อนไปเยี่ยมคนป่วยเพื่อนเอาโชคมาให้อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ไปเยี่ยมคนป่วยพอดีคนเฒ่าคนแก่เขาเรียกให้ซื้อ
อืม ครับ
เอามาแบ่งเธอสักหนึ่งใบ
อ่าประมาณอย่างนั้น
แต่ซื้อมา100เธอมา200แล้วกัน <laughs> เป็นการต่อยอดกำไร
ส่วนส่วน อ่ะ ส่วนสุดท้ายนะครับ มีโชคจากคนรักหรือคนคุยอันนี้แสดงว่าชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคทั้งคนที่มีครอบครัวและคนโสดนะครับ
และราศีที่4นะคะที่จะดวงดีมีโชคในวันที่16พฤศจิกายนนี้ค่ะได้แก่ชาวราศีเมษจ้า
ครับ ครับ
ยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคจากคนที่อายุน้อยกว่า
ครับ อืมครับ
มีเกณฑ์มีโชคจากการเสี่ยงในรูปแบบต่างๆค่ะและก็รวมถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองค่ะ
ครับ อืม มีโชคจากคนที่อายุน้อยกว่า ก็ทั้งเพื่อนร่วมงานบุตรหลานบริวารได้หมดอย่างกรณีมีเด็กเล็กๆเนี่ยตัวมีเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถที่จะ นำพาโชคลาภมาให้เราได้เสี่ยงโชคให้เราได้รวมถึงสัตว์เลี้ยงสัตว์เกิดใหม่ สัตว์อายุน้อยๆอย่างเงี้ยลูกนกลูกแมวลูกหมาอย่างเงี้ยสามารถให้โชคเราได้สำหรับชาวราศีเมษนะครับ
หมาสี่ตาห้าหู
อะไรอย่างนั้น การเสี่ยงในรูปแบบต่างๆ การเสี่ยงในรูปแบบต่างๆมันจะหมายรวมถึงโชคลาภที่เกี่ยวกับตัวเองด้วยนั่นก็หมายความว่าตัวชาวราศีเมษเองเนี่ยมีโชคอย่างชัดเจน คุณจะเสี่ยงในรูปแบบไหนคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภ นะครับยิ่งถ้าชาวราศีเมษที่มีพื้นเกี่ยวกับโชคลาภในดวงเดิมนั่นแหละจะยิ่งชัดเจนรอบนี้มาแน่ๆมีแน่ๆแล้วก็เลขพวกนั้นก็จะเกี่ยวกับตัวเอง
หรือว่าไปเสี่ยงแบบชาวราศีเมษไปเล่นกิจกรรมในเพจนี้
อืม อืม
ลุ้นรับวัตถุมงคลลุ้นรับกิฟต์ไวเชอร์แบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ ใช่มันทุกรูปแบบในการลุ้นในการเสี่ยงได้หมดเลยนะครับ
ล้วงไหจับฉลาก
อืม
ได้หมด
ประมาณนั้น
และราศีที่5 ค่ะราศีที่จะมีโชคประจำงวดวันที่16พฤศจิกายน2565นี้นะคะได้แก่ชาวราศี
ครับผม
กรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าร่วมกับเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้จะค่อนข้างตีวงแคบลงแล้วก็เจาะจงนิดนึงนะครับ โชคลาภที่เกี่ยวกับที่ทำงานอันนี้ค่อนข้างชัดเจนแหละ ตัวเลขที่เกี่ยวกับที่ทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเอ่ยหรือว่าเลขสำนักงานอะไรเอ่ยเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานอันนี้เจาะจงว่าเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า เขาจะนำโชคมาให้เราด้วยแล้วเราก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคกับเขาด้วย นะครับ
ชาวราศีกรกฎนะคะช่วงนี้ขับรถไปทำงานที่ไหนอย่างที่พี่หมื่นบอกใช้รถของบริษัทเนาะก็เอาเลขรถไปได้เลขที่บริษัทก็ได้ด้วยเหมือนกันตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเลขที่ทำงานนำไปเป็นเลขให้โชคได้เลยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
และอีก7ราศีที่เหลือนะคะก็ไม่พลาดค่ะอีก7 ราศีที่เหลือเราก็เก็บมาฝากค่ะว่า7ราศีจะมีโชคจากอะไรเริ่มต้นที่ชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขบ้าน
อืม ครับ ครับผม อืม
เลขรถ
ครับ
โชคมาแบบปุบปับด้วยนะคะและมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเพื่อนหรือคนใกล้ตัวค่ะ
ครับ โอเคราศีต่อไปราศีสิงห์นะครับชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทางไกลนะครับ โดยเฉพาะการเดินทางของชาวราศีสิงห์เองนะครับแล้วก็มีโชคมีลาภ จาก อายุของบริวารเน้นว่าบริวารในบ้าน ครับ
ราศีกันค่ะชาวราศีกันในงวดนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากความฝันค่ะโดยเฉพาะความฝันที่เกี่ยวข้องกับความตายความเสียหายตางๆ
ครับ อืม อืม่ครับ
และชาวราศีกันเลขเดิมให้โชคจ้า
อ่า ต่อมาเป็นชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกจะมีโชคมีลาภจากสัตว์เลี้ยง นะ ที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานหรือว่าสถานที่ทำงานของเรานะครับและที่สำคัญที่สุดชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภร่วมกับคนรัก
ชาวราศีธนูค่ะชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากทางไกลนะคะโดยเฉพาะโชคจากคนที่อายุน้อยค่ะและชาวราศีธนูเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะมีโชคจากความฝันค่ะ
ครับ อืม ครับ ราศีต่อไปราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกร มีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับตัวเลขที่เกี่ยวกับความสูญเสียความตาย เลขรถมูลนิธิเลขรถพยาบาลเลขรถที่ชนกันเลขรถที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆแล้วก็ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือ เลขที่เกี่ยวกับตัวบ้าน นะเลขที่บ้านเลขที่มาตรไฟฟ้าประปาอะไรก็ว่าไปนะฮะ
ปิดท้ายที่ชาวราศีมีนนะคะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงค่ะชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีโชคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการทำบุญสายมูไปไหว้พระไปถูเลขลุ้นหวยแบบเนี้ยปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามีอยู่ใช่ไหมตัวเลขแบบนี้นะคะหรือว่าตัวเลขในสายมูเนี่ยจะให้โชคกับชาวราศีมีนค่ะ
ครับ อืมครับ ครับผมขอให้ทุกๆราศีนะครับเฮงเฮงรวยๆในวันที่16พฤศจิกายนนี้นะครับ
คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนะคะโหราวิวัฒน์ยินดีกับทุกราศีด้วยที่จะมีโชคค่ะแล้วเจอกันใหม่ในงวดหน้าวันที่1ธันวาคมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ